เอาตาแกะมาแล้วตาแกะ
เข้าสู่เวลาการแข่งขัน
ตายเข้าเปลือก
บารอนใส่ขวา
ยังไงครับอาจารย์ยังไงครับ
บอลอยู่ที่
เดี๋ยวที่พี่ดานอากิฟ เติม
บอลอยู่ที่อากิฟมาที่เจ้าแกะเจ้าแกะล็อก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 ขวา
ตาแกะมองหน้าตาแกะจ้องตา
โอ้ย บอลหลุดข้างไป
อ่า
เอ้ยท่านไหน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 
เอ
บอลอยู่ที่เจ้ากิฟ เจ้ากิฟว่ายังไง
ตาแกะยังไงครับตาแกะ
มาที่เจ้าแกะเจ้าแกะว่ายังไง บอลมาที่เจ้าดานเจ้าดานว่ายังไง
เจ้าเผือกไล่บอล ตาแกะไอ้เหี้ยจับไก่ตาแกะจับไก่ตาแกะจับไก่ อ่าเลิศ
ออกข้างไป
เจ้าเผือก
เออ
ซ้ายเข้าเปลือกซ้ายเข้าเปลือก
บอลอยู่ที่เจ้าบาส จะมาที่บารอน บารอนโอ้โห อันนี้เจ้าบาสเจ้าบาสงัดขึ้นมา
ยกโอ้โห มานะครับ
บารอนใส่ขวา ไม่ผ่านมือเจ้าซานไปนะครับ
เปลือกซ้ายเข้าเปลือก
พีมตาแกะ ปุ๊บมาที่บาลอนว่ายังไง
ว่าไงว่าไงว่าไงใส่ขวา
บาลอนเปิดใส่ขวา ไปที่เจ้าแกะเจ้าแกะล็อกโอ้โห
โอ้โห
ขอด้วยนะครับว่าเขาอยากลงสนาม เนื่องจากทำตัวดูดีเกินไป จนโดนโทษแบน มันอยู่ที่เจ้าแกะว่ายังไงเจ้ากิ๊บใส่ขวาโอ้ยยัด
ไงเจ้าซานุสลดะ
เออกลับมาที่เจ้าดานเจ้าดานว่ายังไง
ซานุสลดะมาเสียงหน่อยเลย
เจ้าดานมาที่เจ้าแกะเจ้าแกะเจ้าแกะ
เอา
เจ้าแกะยึก
เงียบเฉย
ยึกโอ้โห ใจเย็นๆกันด้วยนะครับระวังกันด้วยนะครับเกมกีฬาระวังกันด้วย
จังดัง
เจ้าแกะล็อกเจ้าแกะล็อกล็อกไปที่เจ้ากิฟเจ้ากิฟเจ้ากิฟ
ล็อก อากิบทำบอล ส่งให้ข้างแจ
เจ้ากิฟว่ายังไงเจ้ากิฟมาที่ โอ้โหหลุดออกข้างไป
สานุสระดะได้บอลครับ ส่งให้เจ้าเผือก บาลอน
เจ้าเผือก
บาลอนมองบนยังไงส่งให้เจ้าเผือกเจ้าเผือกยังไง
เจ้าเผือกล็อกล็อกเจ้าพิมพ์
หนึ่งสอง
เจ้าเผือกโอ้โห ซับอบรีด
บาลอนยิงขวาโอ้ยประตูเหนียวเกินครับ
โอ้โห บอลอยู่ที่เจ้าบาสเจ้าบาสว่ายังไงเจ้าบาสมาที่เจ้าเผือกเจ้าบาส
เจ้าเผือกหนึ่งสองยังไงสองหนึ่งสองยิง
มาที่เจ้าพิมพ์เจ้าเผือกเจ้าเผือกยิงโอ้โอ้ยเจ้าซาน
เด็กช่องดอง บอลอยู่ที่เด็กช่องดองครับ
มาที่
เก็บเข้ากระเป๋าครับเบอร์สามอ่ะเบอร์สามครับ
เบอร์ไหนครับ มาอยู่ที่บาลอนบาลอนใส่ขวา
บอลยิงขวา
โอ้ย เจ้าดานมองเพื่อน
ประตูเหนียวเกินครับ
มาที่เจ้าดานเจ้าดานมอง จ่ายเจ้าแกะ
ส่งให้ปุเกะปุเกะเอา
เจ้าแกะ กลับมาที่เจ้ากิฟ
เดินหลังไปก่อน
เจ้ากิฟว่ายังไงเจ้ากิฟ
เจ้ากิ๊บ ส่งให้เจ้าเกะอ้าว
เหมือนจะสับสนกับขาตัวเองนะครับ ไม่รู้ว่าเขามีสองขาหรือสามขานะจังหวะนี้
อุ้ย
โอ้บอลมาที่เจ้ากิฟเจ้ากิฟไปยังไงแกะเข้าใน
เจ้าเกะ
โอ้โหบอลมาที่เจ้าดาน
เจ้าดานส่งให้
เจ้าดานมองมองเจ้ากิฟ
ส่งให้อากิบ อากิบลองหน่อยไหมอากิบอ่าล็อกไม่ผ่านเจ้าเผือกได้บอลเอาเบอร์สามนี่แหละ
เจ้าเผือกเจ้าเผือก โอ้โห
เบอร์สามได้ยินว่าพี่ พี่จะอัดฉีดสามร้อย
มาที่เจ้ากิฟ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 หลบโอ้โห
อากิบ จะ ตาแกะกวาดไล่ตาแกะ
เออ
เฮ้ยเอาตาแกะไปแล้ว
เออ เออโห
เฮ้ย อันตรายครับเนี่ย
มันมาที่เจ้าพีเจ้าปั้นเจ้าพี
ตาแกะยังไงตาแกะตาแกะยิงไหมตาแกะตาแกะส่งให้โอ้โห
โอ้เหมือนจะไม่เข้าใจกันนะครับจังหวะนี้
เพื่อนไม่ไว้ใจกันครับ
เจ้าแอร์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 เจ้าไทยขวา
เจ้าแอร์ โอ้โห ให้ส่งให้บ้านรอน
มันมาที่เจ้าบาสมาที่เจ้าบาสว่ายังไง
บารอน
บาลอน มาที่เจ้าเผือก เจ้าเผือกว่ายังไง
บารอนคืนให้
หลุดมาที่เจ้าพิมพ์
เจ้าบีมยังไงพลิกไหมพลิกไหมโอ้ยจานจานจานบังจาน
เจ้าพิมพ์มาแล้วเจ้าพิมพ์บัง บัง บังโอ้จาน
เฮ้ย เอาเจ้าแอร์ยังไงเจ้าแอร์เอา หลังแข่งโป๊กอ่ะ เจ้าบาส
มามาที่เจ้าบาส
คืนให้บารอน เจ้าบาสยังไง
เจ้าบาสว่ายังไง บอลมาที่เจ้าบาลอน
บารอนยกยกไอ้โอ้ยไม่มีลูกสูง
งัดขึ้นมาบอลมันโอ้โห บอลกลับมาที่บาลอนบาลอนจะใส่ขวาใส่ขวาไหมใส่ขวาไหมโอ้ย
เอายังไง
เจ้ากิฟเจ้ากิฟส่งให้เจ้าแอร์เจ้าแอร์เจ้าแอร์ล็อกมองที่เจ้าแกะเจ้าแกะยึกยึกยึก
เจ้าแกะยังไงเจ้าแกะเจ้าแกะล็อกส่งคืนให้ซีดาน
ยึก
ซีดานมองคนอะไรโอ้โห ติดตาแกะครับ เอา เอา บอลไม่ตรงกรอบ บอลบนเส้นครับ
บอลอยู่ที่เจ้าดานเจ้าดานว่ายังไงเจ้าดานมาที่เจ้าแกะ
โอเคยิงขวาโอ้โห้
โอ ยเจ้าดาน
เจ้าดานยังไง
โอ้ย
เอาส่งให้ เจ้าเผือกยังไงล็อกโอ้ย
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วย
เจ้าบาสล็อกไหมเจ้าบาสคืนให้
บอลมาที่บาลอนบาลอนมองบาลอนมองแล้วงัดโอ้โหไม่ผ่านเจ้าแกะ
เอา เอาเอาตาแกะยังไงตาแกะยังไงอุ้ย
มาที่ใต้ ซ้ายเขาเปลือก โอ้ยระวังด้วยนะครับระวัง
ตาแกะเจ็บขาแล้วครับ
โอ้
โอ้ย สีครับ
บาลอนงัดขึ้นมามาที่เจ้าพีมเจ้าพีมล็อกล็อกโอ้โห
อ่าคุณ บิ๊กโอ้ย โอเคยังไงมองบนยังไงส่งไหม โอเคโอเคล็อกล็อกกันมันเอาไหนเพื่อนเพื่อนหายไปไหน อากิฟ โบเกะโบเกะยกเอ้ยติดเจ้าบาครับ อาสายังไงครับเขานับแล้วครับ ไปเอ้ย อ่า ประตูเอาเรื่องประตู ประตูเอาเรื่องจัดเอายังไงตะแกรงขวา
เอาเรื่องจาก เอ้ยมาอยู่ที่เจ้าแกะอีกรอบ
เฮ้ยเฮ้ย อ่าเอาสาลุอะไรยิง
โอ
เฮ้ย
้ เหมือนเขาเซฟได้แล้วเขาจะชักสีหน้า
เฮ้ย อยากอยากเห็นเบอร์เก้าซานุสนาดะจังเลยครับเบอร์เก้าซานุสนาดะ ลงไหมครับวันนี้
เบอร์เก้านภัสสรนุสรดะว่ายังไง
บาลอนไปยังไงยกโอ้ย
โอ้ยบอลอยู่ที่เจ้าดานเจ้าดานสวน สวน
เนี่ย
สวนเงินล้านเอ้ย ไม่ได้นะครับจังหวะนี้
เอ้ยแอจะไป บารอนกุยุทธ คืนให้บารอน
บอลมอง
อ่าหมดเวลาแล้ว
จบเวลาการแข่งขัน กัปตันทีม เจ้าอันใส่ขวา
เจ้าอัน
โอ้
โอ้
ยหัวแตกไหมครับโอ้ยมึนไหมครับ
ย
แข็งโป๊กตัวเนี้ย
อะไร
ยังไงครับ
ใจเย็นๆคิดใจเย็น
เด็กช่องดังได้บอลครับ โอ้ย
มาที่เจ้าดานเจ้าดานใส่ขวา
โอ้ยบาลอนสกัดได้ครับ ตาแกะของขึ้นไหมครับตาแกะ
ตะแกะไม่ได้หมูนะครับไม่ได้หมู
เอ้ยติดบล็อก ยังไงครับบอล
มาที่เจ้าดานเจ้าดานล็อกมองมาที่เจ้าแกะเจ้าแกะเจ้าแกะทำไงเจ้าแกะทำยังไง
บอลลึกครับ
ใส่ที่เจ้าดาน
เอ้ย ตาแกะให้ดูหลัง
มาที่เจ้ากิฟเจ้ากิฟฝั่งขวาโอ้ย
หลังไหนอ่ะ
เจ้าปั้น
ตั้งอ่าสมาธิประตูบอกสมาธิครับ
มันกลับมาที่เจ้ากิฟเจ้ากิฟใส่เจ้ากิฟล็อกเจ้ากิฟล็อกล็อก
เอา ลูกสูตรยังไงลูกสูตรติดไหมลูกสูตร อุ้ย
มาที่เจ้าอัน
จอด
โอ้โห หลุดออก
ไม่โดนครับไม่เป็นประตู
ไม่ไม่เป็นประตู
อย่าพึ่งดีใจ
มาที่
ประตูผมรู้เยอะ
เจ้าซานยืนรับง่ายง่าย
โยนขึ้นมาเจ้าชาลูกนี้
เจ้าอัน อืมเอ้ย
ผัดบอลกันมาเจ้ามาเก็บบอลได้เจ้ามาส่งมาเจ้าเผือกเจ้าเผือกเจ้าเผือกวางเพื่อนว่ายยิง
ระวังกันด้วยครับระวังกันด้วยระวังกันด้วย เจ้ากระดาน
เจ้าดาน จานมองเพื่อน
มอง คืนมาที่เจ้าดานเจ้าดานใส่ขวา
มาที่เจ้าดานเจ้าดานยิง มาที่เจ้าเกะเจ้าเกะลูกนี้เก็บบอลได้
เจ้าแก่เจ้าแก่มาที่เจ้ากิฟ
ยกมากิบ
เจ้ากิฟเจ้ากิฟจิ้มอือหือ
กิบยิง โอ้โห ออกหลังไป ดีๆเว้ยสมาธิสมาธิ
เฮ้ยไม่ใช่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  มาที่เจ้าปั้นบอลกลับมาที่เจ้าบาสเจ้าบาสมองเจ้าบาสมอง
มาที่เจ้าบาสมาที่
บาลอนบาลอนมองมอง
ยกขึ้นมา
อุ้ย
มาที่เจ้าเกะลูกนี้จะกิบได้บอล โยก โยก ส่งแล้วก็ติด
เก่งซะแล้วทีนี้
รอเลยอ่ะ ยิงไปไหนยิงไปไหน โดโดโด
ตาลาดะ
โยนให้ลูกนี้ยกทีมยังไงเอา
โยนข้ามไปย้อยๆโอ้เข้าซองของอาซาน
เจ้าซานส่งให้
เจ้าดานมองเจ้าดานมองอุ๊ย
จะเผือกยังไงลูกนี้เผือกที่
เจ้าซาน
มาที่เจ้าบะน้องเพื่อนลอดตูด แต่เจ้าเกะได้บอลลูกนี้เข้าโดนบอลครับจาน
นะจังหวะนี้
ติดครับมาที่เจ้าเก็บลูกนี้หลอกหนึ่ง โดนเจ้าเผือกเจ้าเผือกเลี้ยงเลี้ยงขึ้นมา เปล่า ไม่ได้ชมหรอกครับฝั่งผมยิงแล้ว แถวสอง แถวสองเพื่อน สามแต้มเพื่อน สามแต้มขึ้นแต้ม ยิง
นะธนวัฒน์ได้ส่งบอลเข้าไปครับจังหวะนี้
ลูกมาลูกนี้ติดฝรั่งครับ บอลมาที่ เบอร์หกหก ยิง เตะ มาที่เจ้าเผือกลูกนี้เจ้าเผือกเลี้ยงเลี้ยง ขึ้นหลังมาที่เจ้าบะเจ้าบะมองเพื่อน มาได้ที่ทีมทีมทีม มาที่เจ้าเก็บตรงนี้ หลบมา
เรียบร้อยครับจังหวะนี้นะหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับธนวัฒน์นะครับส่งบอลเข้าประตูไปแล้วนะครับ โอ้โห กองเชียร์ครับกองเชียร์นอกสนามเลยครับเข้าสนามได้ไงอ่ะบอลลอกดาดไปเลยนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหหมายเลขนั่น
หลังมองบนส่งให้บารอนติกบล็อกนะครับ เจ้าทีมยังไงล็อกยิงโอ้โหหมดเวลาครับ
จบเวลานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ยินดีกับทีมที่แชมป์ด้วยครับ ตาครับ